สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมอีกคือเก่ามื้อนี้ 16 นาฬิกาตรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอจัดให้ตามคำขอนะครับขอสมาจัดให้ตามคำขอนะครับพี่น้องขอมานั่นก็คือเมนูไส้กรอกอีสานย่างนะครับผมย่างไส้กรอกนะครับกัดกินกับขิงมันแต่เสียดายแห้งนะครับพี่น้องเพราะว่าหยังเต ขิงได้แค่นี้แหละครับอันอยู่บ้านพักบ่ได้เอามากัดกรอบๆกินกับอันขนมจีนนั่นนะครับพี่น้องมาผักเฮาก็มีแค่สลัดครับผมแล้วก็มีผักกาดขาวมีบักแตงนำนะครับมีน้ำจิ้มนะครับพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะครับกับมีข้าวมานิดนึงครับพี่น้องกินข้าวรองท้องซั่นเด้ครับ มาครับมานี่ตอนน้อยๆนะครับ น้ำโอ้น้ำจิ้ม เหนียวดีคักขนาด แซ่บ หลายคนก็สิบ่เคยเห็น กินไส้กรอกกับข้าว กินรองท้องครับ ขิง ฝนตกรินครับ บรรยากาศดี ตกอยู่2มื้อละ แต่ว่าตกรินพอส่ำนี้แหละครับ เบิดมื้อเบิดคืน ออก รสชาติเนาะ ไส้กรอกเนาะ บ่รู้เด้ ตามที่ผมชิมมาเนี่ยมันสิออกส้มจักหน่อย มันบูดแล้วติ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ น่านอนมาก กินแล้วสิพาแม่ไปกินอาหารข้างนอกบ้านครับ ชาบู ย้อนหลังวันแม่ เพราะว่าวันแม่เจ้าของบ่ได้กลับ บัดนี้ไส้อั่วพี่น้องขอมา แต่ว่าบ่ทันได้จัดให้นะครับ ไส้อั่วเนี่ย เพิ่นว่ามันต้องกินกับข้าวว่าซั่นว่า ข้าวเหนียว <laughs> เจ้าของกินเล่นเลย เฉพาะมันออกอันรสจัดนี่ล่ะ เอาข้าวมาหลายโพด เลยสิแห้ง คันสิกัดคำเดียวใหญ่ๆเลยก็ย้านมันคำใหญ่โพดเนาะ ข้าวพอแล้ว สิอิ่มก่อน สิบ่อิ่มก่อนบ่น้อพี่น้องเนาะ สิบ่อิ่มก่อนอั่น ไปกินชาบูซะบ่ อีก 2 ชั่วโมง อันนี้จัดให้แล้วนะครับเด้อ นะครับ ขอมากันหลายนะครับ โดนๆเทื่อ จั่งได้กินซุมื้อนี้ครับพี่น้อง ไปกินชาบู อาจสิบ่ได้ถ่ายเด้อครับเด้อ เพราะว่าทางร้านเพิ่นก็เปิดเพลงเสียงดังนะครับ แต่ว่ามันก็บ่เป็นปัญหาหรอกครับ แต่ว่าคนมันหลายครับ มันบ่มีหม้องวางกล้อง เปิดเพลงเสียงดังบ่เสียงดังบ่ได้เป็นปัญหา คนหั้งวางกล้องซื่อ อันมันบ่มีหม้องวางกล้อง คนหั้งหลาย อิ่มแล้วครับ สุดท้ายแล้ว กินบ่เบิดดอก เพราะว่าเดี๋ยวสิอิ่มก่อนไปกินชาบูครับ ย้านมันย่อยบ่ทัน มันได้เฮ็ดแล้ว ก็เลยต้องกินนะครับ แซ่บอยู่นะครับพี่น้อง น้ำจิ้ม แล้วแต่เฮามักเนาะ ว่าสิเอาน้ำจิ้มแบบใด แต่อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหนียวครับ เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับ บ่แม่นน้ำจิ้มบักขามเปียกหรือหยัง เพราะว่ารสชาติของไส้กรอกส่วนมากผมเห็นมันก็เป็นออกเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับ ถ้าเอาน้ำจิ้มบักขามเปียกน่ะ มันก็อาจจะเฮ็ดให้ความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นอีกจั่งซี้แหมครับเนาะ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ แล้วก็ขออภัยมื้อนี้กินบ่เบิดนะครับผม นะ เหลือหลายนะครับ แต่ว่าเหลือก็บ่ได้ถิ่มนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้องอธิบายให้เข้าใจเนาะครับเนาะ เอา พ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ